ครับก็รถคันนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทพิธานพาณิชย์
อ๋อ
ซึ่ง ทางสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ ได้ใช้ใน กิจกรรมพิเศษเช่นนำขบวน VIP แขกผู้หลักผู้ใหญ่ VIP จากมาเลเซียจากสิงคโปร์เพราะว่า ดูแล้วมัน จะได้ รัดเทียมกับ ต่างประเทศ
อืม
การแต่งเนื้อแต่งตัวของเจ้าหน้าที่จราจร อุปกรณ์ประดับรถ จะได้เป็นที่เชิดหน้าชูตาเป็น
ครบครัน อืม
ความพร้อมแสดงถึงความพร้อมของสภ.หาดใหญ่เราด้วย
อืม อืมอืม
ไว้สำหรับนำขบวนไว้กรณีพิเศษ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้ตรวจการไปตรวจอุบัติเหตุไปปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆแก้ไขปัญหาการจราจรได้ปกติแต่เมื่อมีขบวนพิเศษเนี่ย
อืม อืม
เราจะใช้รถคันนี้นำให้ดาบตำรวจธงชัยเป็นผู้
ทำหน้าที่
ควบคุม ปฏิบัติหน้าที่ประจำรถ
อืม นะแต่ผมก็เวียนนี่นะครับก็เห็นแล้วก็ผมก็ตื่นตาตื่นใจกับรถคันนี้นะครับ Camera Go พร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อม นี่ก็ถือว่านะครับครบครันแล้วนะครับ สีสเปรย์พร้อม
ก็มา คือมาเดิมๆแต่ว่า
มาเดิมๆเลยนะครับ
ดาบตำรวจธงชัยเนี่ยต้องหาทุนเอง
อ๋อโอเค
อุปกรณ์ใส่ของอะไรนะ
พร้อมที่จะทำภารกิจพร้อม
นี้ต้องหาทุนเอง
พร้อม
ซึ่งก็ยินดีทำเพื่อสภ.หาดใหญ่
อืมเยี่ยมนะครับ
เพราะรถก็ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ส่วนตัวแต่
ใช่ใช่ใช่
เอาอุปกรณ์มาประกอบเนี่ย หาเสริมด้วยทุนของตัวเองนะ
เนี่ยรถของตัวเอง
จะใช้ในกิจการของโรงพัก
นี่นะครับ
เพราะ
ยกนิ้วหน่อยพี่
เราจะไปใช้ส่วนตัวไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคเยี่ยมเลยนะครับโอเคพร้อมขอบคุณครับ
ผมครับผม
ครับ ก็ขอบคุณครับสภอ.หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลา ที่มาให้ความช่วยเหลือนะครับโรงเรียนเทพอำนวยนะครับที่จะทำภารกิจนะครับเพื่อสังคมนะครับขอบคุณครับอย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ช่วย แชร์ด้วยบอกต่อเล่าต่อขอบคุณครับบ๊ายบาย ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับ ขบวนของโรงเรียนเทพอำนวยนะครับตอนนี้มา ขอบคุณนะครับที่ทางสถานีตำรวจนะครับหาดใหญ่นะครับก็ให้พี่เข้ามาช่วยบริการให้นะครับจะเป็นรถ เทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับ นี่ option ครบนะครับชุดนี้ ก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับในการช่วยเหลือประชาชนก็มีครบนะครับที่นี่ วิทยุสื่อสารครบนะครับ นิวเคลียร์เตอร์ก็มีครบนะครับ <laughs> ครบโอเค นี่ตอนนั้น นี่นะครับ เคยออกรายการช่อง7สีนี่นะนี่ คันนี้ครับได้เห็นกับ ตาแล้วนี่ ครบชั้น ครับด้านข้างยังมีสีสเปรย์ครับใส่น้ำใส่อะไรครบเลยนะเนี่ยของพี่เขา ในการที่จะ คนไหนที่ผิด จราจรนะพี่เขาจะไป ตักเตือนนะครับแล้วก็ ให้ข้อแนะนำนะครับแล้วก็มีสีสเปรย์ถ้ามีอุบัติเหตุก็มีสเปรย์นะพร้อมเลย นี่ ซ้ายขวานะวิทยุ เยอะแยะนะเกี่ยวกับกระบองก็มีนะที่เอว ครบครัน ครับในกระเป๋าข้างหน้าก็จะมีตัวนะครับ กระเป๋าหนังนะป้องกันกรณีที่มีฝนนะครับพี่ก็จะเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ก็ด้านหลังยังมีไฟฉุกเฉินนะไฟตลอดเวลานะ ขอขอบคุณครับสถานีตำรวจหาดใหญ่นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับให้ พี่ๆเขามาช่วยเกี่ยวกับ จัดจราจรนะครับในการเดินขบวน กีฬาสีนะครับ ขบวนกีฬาสีของเด็กๆนะฮะน่ารักน่ารักที่โรงเรียนเทพอำนวยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นงบของพี่เขาเองนะผมว่ากงครับ เป็นแสนนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีไฟฉุกเฉินซ้ายขวา นะครับ มี Camera Go นะครับอยู่ข้างบนด้วยนะครับ นี่ อย่างเท่เลยนะผมว่าเนี่ย นะครับใครเห็นก็คงจะเท่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ครับก็เป็นหน่วยงานของจราจรอำเภอสวอจังหวัดสงขลาหาดใหญ่สงขลานะครับ